ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคนเกิดราศีมังกรนับตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมของปี 2563 ไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมของปี 2566 โคจรมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในรอบ 30 ปี เกษตรแปลว่ามั่นคง ถาวร เริ่มต้นก่อเกิดดีคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ด้วยบุญ ดาวการงานคือดาวศุกร์โคจรเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากโคนดีตลอดปีมีเสียจังหวะ อยู่ในช่วงเดียวประมาณเดือนสิงหากันยาแปลว่าดวงชะตาในเรื่องการงานเริ่มต้นได้งานใหม่ลงทุนทำธุรกิจรุ่งเรืองตั้งใจทำธุรกิจต่อเนื่องรุ่งโรจน์สำเร็จสมปรารถนาดังที่คุณได้ต้องการฟันธง นับตั้งแต่ 30 เดือนมีนาคมปี 2565 ดวงชะตาของชาวราศีมังกรการเงินเริ่มดีขึ้นคุณมีเวลาตั้งแต่ต้นปี 2566 นี้ไปถึง 17 ตุลาคมโดยประมาณถ้าไม่เริ่มต้นจอกอเกิดนะปักหลักเรื่องอะไรที่จะให้ได้เงินได้ทองคุณจะพลาดโอกาสรวยฟันธง ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาสถิตราศีมังกร ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา ตามพื้นบุญพื้นวาสนา ของดวงใครดวงมันฟันธง โอม โสโรจะมหาเทโวพยัคฆพาโหสวาโหม ต้องไหว้เทพพระเสาร์ก่อนครับ เพราะว่าเทพพระเสาร์เป็นเทพประจำของคนเกิดลัคนาราศีมังกรและคนเกิดวันเสาร์ ทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลก และเป็นเทพแห่งที่ดิน ทรัพย์สินความมั่นคงไอ้คำว่าดวงใครดวงมันเนี่ยผมสะใจเพราะอะไรเพราะคนเกิดราศีมังกรทั่วโลกมันไม่ได้มีพื้นดวงเหมือนกันถูกต้องไหมคุณไม่เข้าใจผิดว่าคุณเกิดระหว่างวันที่เดียวกันอยู่ราศีเดียวกันและดวงเหมือนกันไม่เหมือนกัน นะแล้วแถมอยู่ต่างที่อยู่ต่างถิ่นพฤติกรรมต่างกันบุญกุศลสร้างไม่เหมือนกันแม้เกิดราศีเดียวกันผลก็ไม่เหมือนกันผมจึงได้นำคุณมาในทางบุญไงเห็นไหมตลอดเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมาอาจารย์นำทำอะไรมันอาจารย์เป็นแค่หมอดูที่แบบแนะนำให้คนไปไหว้พระทำบุญแล้วตัวหมอดูไม่ทำไหมไม่ใช่เลยและอาจารย์ทำบุญหลักทำบุญใหญ่สร้างโบสถ์วัดขวัญจนเสร็จเห็นไหม ทำกฐินพระราชทานและกฐินสามัคคีต่อเนื่องมา10 กว่าปีทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกแท้งต่อเนื่องมา13 ปีมันมีใครทำชัดเจนแบบนี้บ้างเพราะอาจารย์เชื่อว่าบุญเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเราเกิดมาจนคือตัวอาจารย์เกิดมาจนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้นอกจากความรู้และบุญ จำเอาไว้เพราะฉะนั้นคุณต้องดูดวงอย่างมีสติว่าตามพื้นดวง ตามพื้นบุญวาสนาว่าดวงใครดวงมัน เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงแถลงไขให้เห็นรายละเอียดในโอกาสของการเปลี่ยนแปลงชาวลัคนาราศีมังกร มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว นับตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมของปี 2563 เมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมของปี 2566 ดาวประจำตัวของคนเกิดราศีมังกรโคจร มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในรอบ 30 ปีเกษตรแปลว่ามั่นคง ถาวรเริ่มต้นก่อเกิดดีคุณเริ่มต้นหรือยังเริ่มต้นลงทุนเริ่มต้นกู้ซื้อบ้านและชำระหนี้อย่างมีวินัยคุณเริ่มต้นที่จะสร้างบุญสร้างกุศลอย่างตั้งใจในมหาวิหารทาน เห็นไหมวัดบัวขวัญอาจารย์นำสร้างพระโบสถจนเสร็จทั้งที่บ้านอาจารย์ก็ยังไม่มี เพราะสร้างบุญก่อนให้บุญเป็นบุญนำทางมาสู่การมีบ้านปี 2566 คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ด้วยบุญนี่เป็นเรื่องราวรายละเอียดของชีวิตที่คุณต้องไปทำอย่างมุ่งมั่นเพราะคุณจริงนี่นะคุณเป็นคนจริงไม่ใช่เหรอราศีมังกรเป็นราศีแม่ธาตุดินและเมื่อกี้ต้องไหว้เทพพระเสาร์ก่อนต้องไหว้ท่านก่อน เพราะท่านเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่สร้างประดิษฐานไว้ชั่วคราวณลานเทพวัดเจ้าอามก่อนจะไปไว้ที่อุทยานเทพโดยสร้างเมื่อตอนพระเสาร์โคจรยกย้ายได้ตำแหน่งเด่นโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรสนิเวศนะครับที่มรณภาพไปเมื่อไม่นานนี้เป็นองค์ประธานเททองนะครับที่วัดอินทรวิหาร นะครับนี่คือมหามงคลนำให้สาธุชนได้สักการะหนึ่งเดียวในโลกที่วัดเจ้าอามตอนนี้ใครจะซื้อขายที่ใครอยากมีที่ดินมีบ้านใครอยากมีทรัพย์สินต้องมาไหว้เทพพระเสาร์องค์นี้และจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงฟันธง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเรียนและการงานเนี่ย ดาวการงานคือดาวศุกร์โคจรเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากโคนดีตลอดปี ไม่มีปัญหาเหมือนปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาชาวราศีมังกรอีลุงตุงนางวุ่นวายเครียดปีนี้ดาวการงานเดินอย่างเป็นจังหวะจากโคนมีเสียจังหวะ อยู่ในช่วงเดียวประมาณเดือนสิงหากันยา หลังจากนั้นลงล็อกเลยแปลว่าดวงชะตาในเรื่องการงานเริ่มต้นได้งานใหม่ลงทุนทำธุรกิจรุ่งเรือง นะครับ ตั้งใจทำธุรกิจต่อเนื่อง รุ่งโรจน์สำเร็จสมปรารถนาดังที่คุณได้ต้องการฟันธง เอาละครับเพื่อนการเรียนก็ไปในแนวทางเดียวกันเรื่องราวของการเงินดาวการเงินของชาวราศีมังกรโคจรหมดอับแสงในช่วงปี2562 63 64 ประมาณนี้นะ แปลว่าชาวราศีมังกรแทบขาดใจตายนะครับ ออดเขาเรียกบอดจี้แต่นับตั้งแต่30 เดือนมีนาคมปี2565ดวงชะตาของชาวราศีมังกรการเงินเริ่มดีขึ้นเพราะดาวการเงินโคจรจากตำแหน่งนิดแปลว่าเสื่อมมีตำแหน่งเป็นเทวีโชค ต้องโฉลกให้มีทรัพย์มีสินมีเงินมีทอง รู้ไว้ซะมันต้องรู้ไว้ก่อนไงเดี๋ยวจะได้มีกำลังใจแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทุ่มเท หรือว่าหาลู่หาทางไปลุยเรื่องการเงินลุยตั้งแต่บัดนี้ลุยตั้งแต่บัดนี้นะและจะดีเองเพราะคุณมีเวลาตั้งแต่ ต้นปี 2566 นี้ไปถึง 17 ตุลาคมโดยประมาณถ้าไม่เริ่มต้นจอกอเกิดนะปักหลักเรื่องอะไรที่จะให้ได้เงินได้ทองคุณจะพลาดโอกาสรวยฟันธง ทีนี้เรื่องเสริมเรื่องเงินเนี่ยง่าย มาไหว้เทพพระราหูทรงครุฑองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ถูกต้องตามคัมภีร์โหรอยู่ที่วัดเจ้าอามลานเทพหรือมีโอกาสมาสักการะพระเสาทรงพระยักษ์และที่สำคัญต้องหาท่านมาบูชาสิจะเป็นเหรียญเป็นรูปเคารพหรือโดยเฉพาะพระเสาทรงพระยักษ์ลูกนิมิตพระราหูเหรียญพระราหูเนี่ยหามาบูชาสักการะจะเป็นมงคลช่วยเสริมเกื้อกูล ให้เกิดความมั่นคงร่ำรวยและโชคดี และที่สำคัญปีนี้ต้องไปไหว้พระเศรษฐีด้วย แล้วผมได้อัญเชิญมหาเทพที่สำคัญพระตรีมูรติพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์อยู่ในร่างเดียวกันองค์เดียวกันพร้อมทั้งองค์พระคลังมหาสมบัติไว้ที่ลานเทพวัดเจ้าอาม1 ปี ซึ่งเป็นของประจำตัว องค์พระตรีมูรติจากพ่อสุชาติรัตนสุขมอบให้ส่วนตัวเลย องค์พระคลังมหาสมบัติสมัยรัชกาลที่5สำคัญทุกวันต้องเอาใส่ตู้เซฟเพราะว่าเป็นของสำคัญล้ำค่าเปิดโอกาสให้ไหว้สักการะได้เลยที่ลานเทพอยู่ในบุษบกเห็นไหมครับตามภาพนี้เป็นมหามงคลให้รวยฟันธง เรื่องความรักและครอบครัว ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นบุคคลที่ถ้ารักใครแล้วก็รักผูกพันมั่นคงยืนยาว เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสเจอคนรัก จากการได้ร่วมงานกันรู้เห็น และรู้จักกันมายาวนานและลงเอย จะเป็นปีที่สำคัญนับตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป ของปีนี้จนถึงเมษายนปีหน้าความรักจะสมปรารถนาพารุ่งเรืองฟันธง ใครมีครอบครัวแล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะได้ก่อร่างสร้างตัวเริ่มต้นในสุขในการมีบ้านใหม่รถใหม่ทรัพย์สินใหม่ๆที่ก่อให้เกิดความรุ่งเรืองพร้อมๆกับคนรักและสุขร่วมกันฟันธง เรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุเรื่องนี้ ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะคุณไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาทั้งนี้ดาวประจำตัวของคุณไม่ได้มีดาวร้ายมาสัมพันธ์ร้ายถึงประกอบกับดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์นะ กำลังจะโคจรไปสู่ในเรือนพระราหู นับตั้งแต่วันที่1มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยแสดงว่าอู่ข้าวอู่น้ำดีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีนะเพราะนั้นแปลว่าคุณเริ่มย้ายที่ยังที่บ้านที่น้ำท่วมบ้านที่พังก็ซ่อมซะปวกกินก็ซ่อมก็แก้คุณจะอยู่ในบ้านที่ดีมีความสุขคุณทำเรื่องกู้ก็จะผ่านเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นปทุมเกณฑ์ตั้งแต่วันที่19เมษายนไป1ปีนะครับถือว่าเป็นมหามงคลและได้อัมพุจตุรเกณฑ์ได้เป็นถือว่าเป็นเกณฑ์ดีจะทำให้มั่นคงเจริญก้าวหน้าก็ขอให้คุณจงมีความสุขสวัสดิ์และประสบความสำเร็จเป็นผลดีฟันธง เอาละครับปิดท้ายราศีมังกรดาวประจำตัวคือดาวเสาร์เนี่ยถ้าโรคมันจะเป็นนะกระดูกและฟันคุณจะมีปัญหาเรื่องปวดเมื่อยเรื่องไม่สบายกายกระดูกเอ็นกล้ามเนื้อแล้วตอนนี้คนเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเยอะมันไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมอย่างเดียว home syndrome ด้วยอยู่บ้านดูละครเกาหลีไงดูนั่งดูทั้งวันไม่ขยับนะหรือคุณนั่งก้มดู iPad หรือจะเป็น iPhone สังคมก้มหน้านะคอมีปัญหาแน่กระดูกคอเคลื่อนนะปวดร้าวนะกระดูกทับเส้นประสาทคุณปวดกลางดึกมีปัญหาไม่เป็นไร ใช้ SOS f a p a d ผมก็ใช้เพราะผมก็ปวด นะว่าแต่คุณบางทีผมยืนอ่านองค์การไปชั่วโมงก็ปวดเลยเพราะมันเกร็ง นะต้นขาปวดต้นคอปวดกลับมาถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้ว ใช้ SOS f a p a d ให้ลูกน้องไปซื้อที่ร้าน 7-Eleven 24 ชั่วโมงครับหรือไปร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศมีครับ ไปหา SOS f a p a d มาใช้เขาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ต้องขอบพระคุณและผมก็ใช้อยู่ด้วยเอาละครับอย่าลืมร่วมบุญใหญ่ประจำปีนี้ร่วมบุญสร้างดวงตาทองคำพระเจ้าตนหลวง พระครูบาเทืองวัดบ้านเด่นนะครับข้างซ้ายนะครับคุณจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องดวงตาดวงตาพระเจ้าตนหลวงเนี่ยเป็นทองคำนะเราจะสร้างเป็นทองคำเพราะฉะนั้นร่วมบุญสร้างนะครับให้เป็นมหามงคลบุญสร้างและพระเจ้าตนหลวงที่เราร่วมบุญสร้างมหาวิหารที่ร่วมบุญสร้างที่ผมเป็นต้นเป็นประธานและพระครูบาเทืองเป็นต้นเป็นประธานก็ขอให้บุญนั้นสำเร็จแก่คุณที่ร่วมบุญสร้างดวงตาทองคำพระเจ้าตนหลวงไม่ว่าจะมากน้อยให้เป็นมงคลบุญร่วมทับถมหนุนคุณให้สูงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นเจริญขึ้นสำเร็จขึ้นเอาละครับแค่นี้ก็มีบุญแล้วขอให้โชคดีครับฟันธง